เรามาทายศัพท์ภาษาเกาหลีกับคำว่า
모종을 심어요.
อีกครั้ง
모종을 심어요.
มีความหมายว่าอะไรในภาษาเกาหลีคะ ทุกคนลองทายจากรูปภาพสี่ตัวเลือกกันนะคะ หากยังไม่ทราบ เรามาเรียนรู้ศัพท์ภาษาเกาหลีกันค่ะ เริ่มจากคำว่า ปลูกต้นกล้า ภาษาเกาหลีพูดว่า
모종을 심어요.
อีกครั้ง
모종을 심어요.
คำว่า เก็บเกี่ยวพืชผล ภาษาเกาหลีอ่านออกเสียงว่า
수확해요.
อีกครั้ง
수확해요.
คำว่า ปลูกข้าว ภาษาเกาหลีพูดว่า
모내기를 해요.
อีกครั้ง
모내기를 해요.
และคำว่า เกี่ยวข้าว ภาษาเกาหลีอ่านออกเสียงว่า
벼를 베요.
อีกครั้ง
벼를 베요.
หลังจากที่ทุกคนเรียนรู้ศัพท์ในหมวดนี้แล้ว อย่าลืมทายศัพท์กันมาว่า
모종을 심어요.
อีกครั้ง
모종을 심어요.
ว่าตรงกับรูปในข้อใด ให้คนเก่งช่วยกันคอมเมนต์คำตอบกันมาเยอะๆนะคะ
หากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ